สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 15 นะคะแอดทำคลิปไว้เนาะ แอดทำแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 16 นะคะ วันนี้แอดทำไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะปล่อยลงให้เด้อวันที่ 16 นะคะ พี่น้องจ๋า ลาวพัฒนานะคะ จะเน้นให้ 4 ชุดนะคะ ตัวเลขก็มีเข้าไม่หลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 16 นะคะ เรามาดู ผลของงวดล่าสุดกันก่อนนะคะ วันที่ 13 นะคะ ผลที่ออกนะคะ 96 94 98 นะคะ 96 94 98 นะคะ วิ่งรูดแอดเน้นไปให้ที่ 5 และ 9 นะคะ 9 มาบนมาล่างเลยนะคะ ใส่วิ่งใส่รูดยินดีด้วยนะคะ 2 ตัวหน้าชุด 6 ตัว ฝั่งพี่น้องสปป.ลาว 96 มาในชุดกันนะคะ ชุดกันแต่ว่าแอดเน้นให้นะคะ พี่น้องจ๋า ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวยินดีด้วยนะคะ แล้วก็วิ่งรูด 9 เนาะ ส่วน 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวนะคะ 94 944 ของเราไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าแอดให้ 9559 นะคะ มา 94 เนาะผิดแต้มเดียวพี่น้องจ๋าได้กันที่วิ่งรูดนะคะ บนนะคะ บนออก 498 นะคะ 98 มาในตารางนะคะ พี่น้องจ๋า 98 มาในตารางเนาะ เจาะเข้า 9669 นะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวตารางมา 96 นะคะ แล้วก็ 98 เนาะส่วน 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวนี้แอด เจาะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าของเราไม่มี 4 เนาะใครที่ได้ 98 ในตารางก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ รัฐบาลไทยแอดลงให้แล้วเด้อใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 16 นะคะ แอดทำคลิปไว้เด้อพี่น้องจ๋า บางทีก็จะลงให้เลยนะคะ ของวันที่ 15 เนาะวันนี้วันที่ 15 นะคะ ถ้าไม่ลงให้วันนี้แอดก็จะลงให้วันที่ 16 เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางนะคะลาวพัฒนาวันที่ 16 นะคะ ย้ำนะคะตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ให้เด่น 9 3 7 รอง 5 และ 1 นะคะ วิ่งรูดแอดเน้นไปให้ที่ 3 และ 7 นะคะ สำหรับชุดเน้นนะคะ 4 ชุดเนาะ 3 1 3 7 9 3 9 7 นะคะ 3 1 3 7 9 3 9 7 นะคะ พี่น้องจ๋า หรือว่าใครชอบในชุดกันก็ลองพิจารณาเด้อ2ชุดนี้ใครมีทุนก็กลับหัวด้วยนะคะ ให้ระวัง 47 ด้วยนะคะ 4 ของเราไม่มีนะคะในตารางเนาะแต่ว่าเลขแอดถ้าไม่มา 37 ตรงๆนะคะ อาจจะ ขึ้นแต้มเป็น 47 นะคะ แต่ขอให้มาตัวนี้ละกันเนาะตัวที่แอดเจาะให้ละกันนะคะ พี่น้องจ๋าใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับ 012 นี้จะเป็นเลขธูปนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะใครที่ ชอบเลขธูปก็ลองพิจารณาดูเด้อ ชุด3ตัวคู่ไหนที่ยังไม่ตัดให้ก็ตัดเล่นได้เด้อพี่น้องจ๋าเนาะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า